มิว นิษฐาคลอดลูกสาวคนแรกแล้ว ตั้งชื่อน้องมาริน เพื่อนดาราแฟนคลับร่วมแสดงความยินดี ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ป้ายแดงเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับนางเอกสาวมิว นิษฐา หลังจากได้คลอดลูกสาวคนแรก เมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมา หน้าตาน่ารักน่าชังมาก พร้อมตั้งชื่อสุดเก๋ว่าน้องมาริน โดยมีคุณพ่อไฮโซเซนก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิด โดยสำนักข่าวไบทีวีเผยข่าวดี โดยระบุว่าที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงอย่างเป็นทางการ เพราะน้องมารินลูกสาวคนแรกของตระกูล คูหาเปรมกิจ ลืมตาดูโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูอย่างมาก ท่ามกลางความยินดีของพี่ป้าน้าอาในวงการบันเทิง และแฟนคลับเป็นจำนวนมากจ้า